สวัสดีค่ะใบสูงค่ะสวัสดีค่ะเมื่อนี้ก็มางากับน้อง Buakaew KengTung แทงเหมือนเก่ายาวค่ะเมื่อนี้มางานน้องบัวแก้วในนาซนนะรู้สึกแบบมันเมื่อนี้น้องบัวแก้วก็ที่มีไป ที่ไรไปงาน PPFC ที่น้องบัวแก้วตั้งใจมาหาตีเมสายนี่ ว่าแต่เป็นไพ่แล้วเป็นสร้างน้องบัวแก้วซ้ำต้องตั้งใจมาหา PPFC ก็นี่ แล้วเขาซ้ำที่เฮ็ดจื้อที่มันเป็นสร้างในสมัย เหตุผลมีหลายๆอย่างเดี๋ยวเราไปโดยจอมกันแต่เดี๋ยวนี้ PPFC ก็นั่นกำลังเดินทางมาหาน้องบัวแก้วตีนี่ค่ะตีบ้านหน้าน้องบัวแก้วนอนแต่เดี๋ยวน้องบัวแก้วมาอยู่ตีบ้านหน้าแล้วก็ PPFC นั่นที่มาหับน้องบัวแก้วตีบ้านหน้าไอ้ค่ะ ว่าแต่ PPFC คนนั้นเป็นไพ่ แล้วที่มากี่ก็แล้วเฮาที่มาแอวไหนแล้วเฮาที่มาเฮ็ดอีสัง ไปลุ้นจอมกันค่ะวันนี้นะคะ น้องบัวแก้วก็จะมีแขกกิตติมศักดิ์หรือว่า PPFC จะมาหานะคะ ครั้งนี้ที่น้องบัวแก้วมาแม่สายนะคะหนึ่งคือจะพาลูกๆและก็คุณแม่มาเที่ยวงาน10 ชาติพันธุ์ที่แม่สายแล้วก็จะพาคุณแม่นะคะแล้วก็ลูกๆมาพบกับ FC นะคะ FC ของน้องบัวแก้วนะคะเอาว่าแต่ FC คนนั้นเขาเป็นใครทำไมน้องบัวแก้วถึงต้อง จากเชียงตุงมาถึงไทยเพื่อมาหา นั่นสิเป็นใครและเราจะไปเที่ยวที่ไหนจะไปทำอะไรยังไงที่ไหนรอติดตามชมได้เลยแล้วมีแผนไปทำอะไรกันบ้างทำไมน้องแก้วถึงต้องหน้าสดด้วยทั้งๆที่ปกติน้องบัวแก้วเนี่ยก็จะแต่งหน้านะคะรอลุ้นรอติดตามชมว่า FC คนนั้นจะเป็นใคร น้องแก้วก็ลุ้นแล้วเหมือนกัน <laughs> ลุ้นพร้อมๆกันค่ะตอนนี้PPFC ท่านนั้น หลายๆท่านเหมือนกันเนาะก็กำลังเดินทางมานะคะว่าแต่จะเป็นใครอะไรยังไงเราติดตามชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะทุกคนไปเลยค่ะไปทักทาย PPFC ท่านนั้นพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะทุกคนไปเลยค่ะอันนี้ก็คือ แขกผู้มีเกียรติของเราในวันนี้ค่ะและก็จะเป็น FC ที่จะพาน้องแก้วเที่ยวในวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เพราะว่าเดินทางมาไกลเนาะทานข้าวก่อนนะคะ เอาทานลองทานตัวนี้ดูค่ะพี่อ้อย
อืมอืมอืม
ลองทานตัวนี้ดูนะคะอันนี้คือน้องทำมาจากเชียงตุงไม่มีพริกนะคะนั่น
เดี๋ยวเอานี้แค่
เมื่อพี่เห็นที่เราส่งรูปมาให้อะพี่นึกว่าตรงนี้เป็นตับ
อ๋อนึกว่าเป็นตับ
ไม่ใช่เหมือนตับเฮ้ยมานั่งคิดแล้วบัวฟองเขามังนี่หว่า
เออใช่ใช่
<laughs>
เออ มาเป็นยังไงเป็นไง
ลองชิมดูค่ะ
นั่นไม่เคยกินนะเพราะว่าอาหารนี้เขาน่าจะอร่อย
อืม ก็เป็นเหมือนถั่วใช่ไหม
ค่ะ
ทำมาจากถั่วเน่า
ใช่แล้วค่ะ
อืมอืมถั่วเน่า
รวม
เค็ม
ถั่วรวมอะไรแบบนี้เนาะ
อืมอืมอร่อยอร่อย โอเค
เราเดินทางไกลก็จะแบบ พกพาไปอะไรแบบนี้นะคะเรา
อืม
อืม
กินเหมือนไม่เหมือนคนอื่น
กินข้าวสวย
อืม
ร้อนๆอร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยแล้วอ๋อเนี่ย ประทังชีวิตของบัวแก้วใช่ไหม
ประทัง <laughs> ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะประทังชีวิตและสบายหัวเราะเลย
โอเค ทำไป ทำให้บัวแก้วเออแปลกดีนะอืมเออเออเออ
แปลกดี แต่ที่บ้านเราไม่ได้ทำแบบนี้นะ
เออ
เหรอคะ
อืม
มีฝากด้วยค่ะน้องเอามาเยอะเลยค่ะ
อืม
ได้ของมาฝากด้วยค่ะของจากเชียงตุงค่ะลองชิมดูอันนี้ก็ที่พะเยามีไหมคะพี่
คืออะไรอ่ะ
นี่ส้มไม่มี
หนังส้มหนังส้มเนาะหนังอะไรอะ
หนังอะไร
หนังควายหนังควายส้มนะคะ
อ๋อ อื
<laughs> ลงไป
ม ลองดูสิ
<laughs> ลองดูค่ะ
มีแต่ว่าเขาไม่ได้ทำแบบนี้เออหน้าตามันไม่แบบนี้
อ๋ อ
หนังควายใช่ไหม
อืมค่ะค่ะ หนังควายค่ะลองดูค่ะ
อืม
เป็นยังไงบ้างคะ
มันกรอบกรอบ
กรอบๆ
กรุบกรุบอืมคล้ายๆเอ็นเนาะ
<laughs> อืม
อืมใช่ไหม
อืม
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 เป็นแกงส้ม
อืมคล้ายๆเอ็น ก็อร่อยดีนะ
เป็นแกงส้ม
อืมอืม
แกงผักฮีล่ะคะเป็นยังไงบ้างคะ
อร่อยค่ะอันนี้อร่อยกินไปแล้ว
ที่พะเยาเขาเรียกอะไรนะคะ
เฮือด
ผักเฮือด
ผักเหือ
เรียกคนละอย่างนะคะ <laughs> มาทานข้าวด้วยกันค่ะทุกคน
อ้าวเราไม่กินเหรอ
อ๋อตามสบายเลยค่ะเราก็แปลงโสมของตัวเองแล้วเป็นไง
สวยมากค่ะ
<laughs> เราจะไปกับพี่อ้อยแล้วก็แฟนนะคะนี่
ใช่
เราจะไปเที่ยวไหนคะพี่
ฮะไปไหนนะชาติอะไรนะ
10ชาติพันธุ์
<laughs> สิบ สิบชาติพันธุ์
เมื่อคืนก็ไปแล้วครั้งหนึ่งแต่ว่ามันไม่สะดวกในการถ่ายคลิปนะคะ
อ่า
มันก็จะมีแบบ อะไรขาดๆอะเนาะ
อ่าค่ะ
<laughs> วันนี้ก็เลยไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ ไปเราไปพร้อมๆกันดีกว่าค่ะทุกคนแต่ก่อนไปนี่ต้องไปตรวจดูก่อน พี่เขาบอกว่ายกกองถ่ายมา เฉพาะน้องบัวแก้วเลยว่างั้นนะคะ นี่ค่ะ โอ้รถกองถ่ายส่วนตัวมาแล้วพี่องครักษ์อยู่ไหน
อยู่ข้างๆนั่นแหละ
องครักษ์
เห็นหมดเลยผู้จัดการกองถ่าย
เดี๋ยวเราถ่ายกล้องหลังดีกว่าเนาะค่ะ
จะนั่งคนเดียวหรือว่าให้นั่งด้วยกัน
นั่งด้วยกันค่ะ
นั่ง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 ไปด้วยกันก็ได้
อ่านั่งด้วยกัน
ผู้จัดการกองถ่าย
ไป
อุปกรณ์ครบหรือยังคะ
ครบแล้วครับ
ขอดูอุปกรณ์หน่อยค่ะ
โอ้โห มันจะดีเหรอ
มันจะดีเหรอไม่จะได้ดูไงคะว่ามาโอ้โห โอ้จริงๆ โอ้โห ครบทุกอย่างเลย
ดูนี่กระเป๋ากล้อง
โอ
มีเยอะมีเย้อะนี่อยู่ในนี้เตรียมไว้หมดเลยเดี๋ยวไม่รู้
โอ้ โอ้
ใช้อันไหนได้ก็ใช้
อันนี้เราจะไปถ่ายซีรีส์ใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ใช่ซีรีส์ บัวแก้วอินเชียงราย
อินเชียงราย <laughs> อินเชียงรายแล้วถ้าไม่อยากกลับมาทำยังไงล่ะคะเนี่ย
ก็ต่อวีซ่าไง
ต่อวิชา <laughs> ไปค่ะเราขึ้นรถไปที่งานเลยดีกว่าค่ะทุกคนไปเลยค่ะนี้เราก็เดินทางมาถึงที่งานแล้วนะคะนี่
เลยขึ้นเลย
เตรียมพร้อม
จบงานจบน้องแก้วแล้วอันนี้กล้องใหญ่ต้องมาต่อค่ะวันนี้น้องแก้วมีแต่กล้องแล้วนะคะทุกคน <laughs> เรามาดูกันว่ากล้องใหญ่กับกล้องน้องแก้วจะแตกต่างกันยังไงนะคะ
เดี๋ยว ไม่เสร็จเลย กล้องใหญ่
ดูแต่กล้องเราตื่นเต้นแล้วมือสั่นแล้วค่ะ
กล้องใหญ่กล้องใหญ่ไม่
ตาน้องแก้วเล่นพี่แล้วค่ะนี่
กล้องใหญ่หน้าบัวแก้วก็จะใหญ่ๆ
ถ้าพี่ FC ดูนี่ต้องเอาจอใหญ่ๆหน้าถึงจะใหญ่ๆใช่ไหมคะอยากดูหน้าเล็กๆต้องดูแบบ จอเล็กๆ
จอเล็กๆเดี๋ยว
<laughs> เตรียมพร้อมเลยนะคะดูนี่ วันนี้เราได้เป็นดาราหนึ่งวันค่ะ โอ้ดูสิกระเป๋าที่แบบ
เยอะเยอะเดี๋ยวเยอะ
ตากล้องของเราวันนี้นะคะเตรียมพร้อมค่ะ
มีเยอะนะเดี๋ยวไอ้นั่นอยู่ไหน มีอยู่ที่นู้นอีก
ขายของอะไรอย่างเงี้ย
ขายของแล้วก็จะมี เสื้อผ้าหรือว่าของแต่ละชาติพันธุ์นะคะเอามาแสดงในงานค่ะ อ๋อที่จะใช้วันนี้คือตัวนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
เรามาดูกันว่าจะเป็นแบบไหนนะคะทุกคน รอลุ้นกัน <laughs> แต่ก็ของเราวันนี้นี่อารมณ์ดีมาก
อ่ะ ภาพทั้งหมดรับรอง ไม่
<laughs> ไม่อะไรคะ
มีไม่มี
ไม่มีเรือ
ไม่มีเลย
จะปังหรือจะพังคะวันนี้
จะฟัง เยอะไปหมดเลย
<laughs> โอ้โอ้
ใส่นี่
เดี๋ยวเรารอชมอีกคลิปหนึ่งนะคะเพราะว่าน้องแก้วจะถ่ายเป็นเบื้องหลังเนาะเพราะว่าเบื้องหน้าจะให้กล้องใหญ่ถ่ายนะคะนี่ รถติดค่ะที่สี่แยกไฟแดงนะคะ เราก็มาจอดรถตรงนี้แล้วก็เตรียมอุปกรณ์แล้วก็เดินเข้างานค่ะ และนี่ คุณพี่สุดสวยของเราค่ะวันนี้เราได้บริการสุดสวยค่ะ <laughs> สวยน่ารักมากเลยนะคะเนี่ย <laughs> พี่เขาอายกล้องแล้ว นี่น้องแก้วกับตากล้องนี่คือแบบซูซีกันเรานี่เฮฮาเหมือนกันแต่พี่เขานี่ไม่ค่อยพูดเนาะแต่ว่าพี่เขาก็น่ารักนะคะ น้องจีบได้ไหมคะเนี่ยเอาแล้วจีบถามจีบพี่อ้อยแล้วหนึ่ง <laughs> พี่จะยกพี่อ้อยให้น้องได้ไหมอะ
ถามจีบแล้ว
<laughs> ได้ไหมไม่ยกให้น้องหนึ่งวันได้ไหม
โอ้ยเอาไปเลยวันก็เอาไปเลย
เอาไปเลย วันนี้พี่อ้อยเป็นของน้องนะ
เอาไปควงเลย
เอาไปควง จัดการลุยกันในงานกันเลยค่ะทุกคนไปในงานค่ะ แล้วก็เราก็ออกจากงานมาขึ้นรถแล้วไปรับลูกๆกับคุณแม่มาแล้วนะคะ เราจะไปไหนกัน จะไปไหนที่ไปไหน <laughs> ไปทะเลไหม <laughs> ไปสร้างทะเล ไปเล่นศาสตร์เอาไปเล่นปราสาทชาย เราจะไปไหนกันรอติดตามชมได้นะคะ จะไปไหนลูกเราจะไปไหน เที่ยวในไทยค่ะ ขึ้นรถมานี่เห็นตุ๊กตาก็เนี่ยไปอุ้มมากอดนะคะ อยากได้ไหม อยากได้เขาเรียกตุ๊กตาอะไรนั่น ไม่รู้ เรียกตุ๊กตาอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวเราแกจะถ่ายกล้องได้ให้ทุกคนได้เอากล้องหลังให้ทุกคนได้ชมว่าเรากำลังจะไปที่ไหนนะคะดูหน้าน้องแกมันค่ะเดี๋ยวนี้ อากาศร้อนหน้าก็เลยเปลี่ยนนะคะ ดู สนุกไหมโอ้ เดี๋ยวน้องแก้วถ่ายกล้องหน้าเอากล้องหลังให้ทุกคนได้ชมว่าเรากำลังจะไปไหนนะคะลองถ่ายกันดูค่ะ อันนี้ก็คือเป็นทางที่เรากำลังจะไปค่ะ นี่มีใครรู้บ้างว่าคือทางที่ไหนแต่น้องแก้วอ่ะหนึ่งคือคนไม่รู้แล้ว <laughs> ไม่รู้แล้วถ้าหากว่าให้ที่เขาจอดให้ลงตรงนี้เราก็นั่งร้องไห้อย่างเดียวค่ะเราไม่รู้ทางว่าจะไปทางไหนนะคะเนี่ย ไปแล้วค่ะ เราก็มาถึงแล้วเจ้าตัวเล็ก มองอะไรคะ นี่ค่ะ มานั่งรอที่ตรงนี้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็เลยเดินขึ้นไปนะคะว่าแต่เราจะไปไหนกันเก่งพ้อง พาคุณแม่มาค่ะ อันนี้คือทางเข้าเนาะ ว่าแต่ที่นี่เป็นที่ไหนเอ่ย มีนักท่องเที่ยวเยอะมากเลย เฮ้ย คำติบ คำติบ จังเปียว เปียว <laughs> จะขยันหรอไม่ ขยันอาลูขลับอ่ะ ขลับจะเนี่ย อาลูนางง่วงหลับนะคะก็เลยไม่อยากดูอะไรเลยค่ะนี่ ที่เมื่อที่ไหนที่เมื่อที่ไหน ตังที่เมื่อที่ไหนลูก การแอวเมื่อนี้ค่ะ ก็มีนักท่องเที่ยวหลายว่าหลาย ดูเจ้าตัวเล็กนั่งคนเดียว
เดี๋ยวฟังอีปีกวัดแม่เนี่ยเห็นปีกวัดแม่
<laughs>
แม่แม่แม่ถูกแล้วแม่มีเนี่ย
โอ้เก็บบรรยากาศค่ะทุกคน ระหว่างที่เรานั่งรอแป๊บหนึ่งสักครู่หนึ่งนะคะ นี่จอมซนอีกแล้วค่ะ
ผมรีบเลือดปันงานเลยนะผักแตกนี่
<laughs> ไม่กลัวใครเลยนะคะนี่ จอมซนค่ะ แล้ววันนี้น้องแก้วก็หอบเสื้อผ้า แต่งตัวแล้ว หอบเสื้อผ้าจะไปไหน วันนี้เราจะไปไหนกัน นีต้าพี่อ้อยไปอยู่ไหน สวัสดีค่ะ สวัสดีวันใหม่ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ว่าแต่เราจะไปไหนรอติดตามชมได้ค่ะ หอบเสื้อผ้าแล้วนะคะ รับรองว่าเข้าไทยแน่นอน ว่าแต่จะไปที่ไหน ติดตามพร้อมกันค่ะทุกคน
วัดนั้นหมู่บ้านอะไรหนู
ขึ้นรถแล้วค่ะ
ทำเองนะ
ฮะ
วัดอะไร
เอามาแล้วค่ะ เอกสารอยู่ในกระเป๋าค่ะ เก่งพองจะไปไหน
ไปเที่ยว
ไปเที่ยวที่ไหน ไม่รู้ ให้พี่เกียวไปขาย
ไม่รู้ไปสองเหลี่ยมทองคำไง
สองเหลี่ยมแล้วอีกเหลี่ยมหนึ่งหล่นหายระหว่างทาง
เอาไว้พรุ่งนี้ เอาไว้พรุ่งนี้
ไปค่ะทุกคน ระหว่างทางไป
ติดแม่
ยายหลานเล่นอะไรกัน
ฮัลโหล เดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลย ว้าว เฮ้เขามีไหน ครับจะมีไหน แปลว่าเกียงมีไหนแปลว่าเกียงอ่ะ มีไหน มีปุ่นอ่ะ
อ๋อ
มีดำ
เล่นกันไประหว่างทางค่ะ
อบ อบอาหาร ทำติดกับฮะอบนะ เฮ้ยแม่กดหู
ระหว่างทางไป
มีจะมีแต่แม่เสีย
ขอลงคลิปเต็มๆได้จาก อีกคลิปหนึ่งเนาะอันนี้จะเป็นคลิประหว่างทางนิดๆหน่อยๆให้ทุกคนได้ชมว่าเอ้ยไปตรงนี้เราไปกับใครอะไรยังไงนะคะ ฮัลโหลอยู่ที่ไหนเนี่ย
สามเหลี่ยมทองคำค่ะ
ไอ้หนูกินอะไรลูก
กินนมจ้ะ
เฮ้ย เป็นไงเห็นแม่น้ำแล้ว มีจระเข้ไหม
ทะเลลงไปไหมลงไปไหม
มีจระเข้ไหม
เอาไหมเอาไหม
มีจระเข้ไหมลูก
ลงไหมลงไหมทะเล
ไม่ ลงไหมอันนี้อะทะเลลงไหม
ลง
ลง
ลงก็ไปดิ
วิวบรรยากาศค่ะนิดๆหน่อยๆให้ทุกคนได้ชมเนาะ เข้ามาถึงที่นี้เขาก็มาซื้อมักไหม้ค่ะ แล้วก็อันนี้ดีน้องแก้วกินไร มันปิงแล้วก็กล้วยปิงค่ะนี่ อันนี้20 บาท อันนี้โหน้อยนี่ 3 โห 50เอา3โห3โห50อันลงนี่โหหนึ่ง 30โอเคนี่ค่ะ
ใส่น้ำตาลก็มันก็แจมเยอะ มันใส่แบบมันกินเนาะ
แล้วก็มีสับปะรดแช่เย็นๆด้วยค่ะ และแล้วเราก็มาถึงตีเจียงไฮ้ค่ะแล้วก็ที่มาพักโรงแรมนี่ค่ะน้องแก้วก็หัวจือโรงแรมไม่สั่ง นี่เนาะ พี่อ้อยอันนี้ชื่อโรงแรมอะไรคะ
เกาะลอย
เกาะลอยนะคะเดี๋ยวเรามารีวิวว่าโรงแรมที่แห่งนี้ จะเป็นอะไรยังไงบ้างนะคะ เก็บของเข้าที่พักค่ะ ไปเลยค่ะ เกาะลอยนะคะ โรงแรมเกาะลอยเชียงรายค่ะ ชั้น2นะคะเลขที่ห้องเนาะ เข้าไปข้างในค่ะ สวัสดีค่ะ ขึ้นไปข้างบนของเราอยู่ชั้น2นะคะ ขึ้นบันไดไปเลยค่ะ อุ้ยอันนี้วิวข้างหลัง
ตอนนี้ชั้นสอง ห้องอะไร
208ค่ะ
08ไปทางไหน
202 203
ทางนี้แหละ
4 204อยู่นี่ค่ะ208
ไปเลย
เฮาเข้ามายาวก็เอากระซ้อนั่นมาเซฟตีนี่เนาะ แล้วก็อันนี้เป็นตีในห้องปิดกันไหนปิดกันไหน แล้วอันนี้ก็เป็นตู้ค่ะ ตู้สำหรับใส่เสื้อโคค่ะ นี่ สำหรับเอาเสื้อโคมาแขวนไว้ แล้วก็ตีนี้มันก็บอกว่าอย่าปิรุซิดิกทาวารุซิดิกนี่ที่ปั๊บ 2,000 บาทอีกค่ะ อันนี้คือรอบๆในห้องนะคะ อันนี้คือสบู่ค่ะลูกสบู่ค่ะ นี่ รีวิวในห้องค่ะเห็นกระจกไม่ได้กระจกเอ๋ยจงบอกข้าที <laughs> เอาอีกแล้ว นี่ คุณแม่บอกว่าเข้ามาแล้วใครเปิดทีวีคุณแม่ถามนะ <laughs> เข้ามาแล้วมันก็เปิดอัตโนมัติค่ะคุณแม่แล้วอันนี้ก็คือห้องนะคะ เตียงใหญ่อยู่พอสมควรค่ะ อันนี้ก็จะมีน้ำค่ะมีน้ำอย่างเดียวลูกมีน้ำอย่างเดียว นี่
เขาติดมันเดินแบบนี้หน่อยลูก
เฮ้ย
เอ้า นึกว่าไม่เสียบ
นี่ค่ะ
เสียบแล้ว
และอันนี้ก็จะมารีวิวในห้องน้ำค่ะว่ามีอะไรบ้างเนาะเข้ามาในห้องน้ำก็จะมี บอกเลยว่าห้ามสูบบุหรี่นะคะ เนาะ นี่เลยนะคะ แต่ปกติถ้าหากในห้องน้ำนี่เขาจะมีอันนี้ให้หรือเปล่า จะมี สบู่ยาสีฟันเนาะแต่อันนี้ อยู่ตรงไหนคะ แต่น้ำร้อนก็มีนะ ดูสองคนพี่น้องก่อน โอ้โอ้ทำอะไรกันอ่ะ <laughs> ต้องลองไปดูอ๋ออันนี้ไม่ใช่เนาะก็ว่าทำไม เอ๊ะ แล้วเราก็กลับบ้านแล้วค่ะนี่ มานั่งทานสาคูค่ะอันนี้เป็นสาคูไส้หมูฉบับเชียงตุงค่ะทานด้วยคนไทยนะคะ
<laughs> คนไทย
เป็นยังไงบ้างคะ
อืมอืมอืม
รสชาติมันเหมือนไอ้ อะไรนะซาลาเปา
ไส้ ไส้ซาลาเปาเนื้อหมูของคนไทยอ่ะ
อ่า
อืมไส้น้ำมัน
ผสมผสาน
ซาลาเปาไส้หมู
ไส้หมูอืม
อันนี้ซาลาเปาหนึบๆใช่ไหมคะ
<laughs> ซาลาเปามันเป็น
อืมแต่มันเป็นแป้งสาคู
มันไม่เหมื
เออ
อนที่ สาคูที่ไทยใช่ไหมคะอืม
ใช่ใช่สาคูที่ไทยเนื้อข้างในเขาจะหวานแต่นี้เนื้อเขาจะ
อืม
อืม
เค็ม
ใช่
อืม
อืมมันก็เป็นอีกแบบหนึ่งเนาะ
เหมือนที่น้าพูดเมื่อกี้อะเพราะว่าถ้าของไทยมันจะหวานการมัน
ใช่ใช่อืม
ค่ะ
ก็จะออกเค็ม
อืมอืมอืม
ค่ะ ว่าไง
ก็อร่อยดีก็แปลกกินกินสาคูนี่ของเชียงตุงเนาะ
ของเชียงตุงฉบับเชียงตุงเลยค่ะ
กินสาคูเชียงตุงแต่เหมือนได้กินซาลาเปา
<laughs>
เออแปลกดีได้กินสองอย่าง
อืม
ไอ้กินสองอย่าง
ใช่ใช่เหมือนซาลาเปาไทย อืมเนื้อเขาจะเค็มๆอ่ะอืม
เนาะ อืม
อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อย
ก็อร่อยอีกแบบบอกได้กินสองอย่างเลยคุ้มคุ้มคุ้ม
อืม
<laughs>
อืมโอเคอร่อยดี อืม
ค่ำคืนนี้เราก็ทานข้าวค่ะหลังจากที่ไปเที่ยวมานานนะคะ
ไปเอามาแหบ ไปเอามาแหบหมูยอไหม
เออมีบัลเลอร์
นี่ ผัดผักกาดค่ะ
โอ้มันกินหรอกมั้ย
มีได้มีได้
มันกินหรอก
แกงขนุนใส่หมูนะคะ
ตัดเลย
อันนี้น้ำพริกปลาเนาะ น้ำพริกปลาแล้วก็แหนมกับหมูยออันนี้ก็คือผัดผักกาดแล้วก็ ปลาเผานะคะ นี่ค่ะ นี่เลย กินด้วยกันค่ะ กินข้าวด้วยกันค่ะ
นางได้กินกับทั้งปออะไร ปลาวะ
เราก็มาแกะนี่นะคะ
มันกับเปิ้นไปได้ อืม
แหนมที่เราซื้อมาจากเชียงรายค่ะทุกคน
เอาลูกเอาเลย
เอาเลย
แม่ไม่กิน
เจ้าตัวเล็กกินข้าวกับปลาค่ะ
แม่ไม่กินป่าไก่แม่
แหนมแหนมหมู
เอาเรามา เจี๊ยบแม่ใส่มา
ลองชิมดูค่ะนะแหนมจากเชียงราย
อร่อยไหม
อร่อยไหม แม่บอกนะชอบกินแหนมก็เลย ซื้อแหนมมาเลยเฉพาะให้กับน้า
เออกลับก็กินเข้ากัน
อืมอร่อย
กินเข้ากัน
อร่อยอร่อย แหนมหมูค่ะ
อร่อยอร่อยอร่อย กินเลย
ทานข้าวด้วยกันค่ะทุกคน
กินกับไป
น้าสะพ้ายลองชิมดูค่ะแหนม แหนมแหนมจากเชียงราย
อร่อยนะ อร่อยอยู่แล้ว
เดี๋ยวกินขนมก่อน
ขนุน
อืม
อร่อยอร่อย ขนุนแม่สายกับขนุนเชียงตุงแตกต่างกันไหมคะ
อร่อยมาก
อร่อยมาก มาทานข้าวด้วยกันค่ะทุกคน
อืม
เสือ
สวัสดียามเช้าค่ะเช้านี้เราก็ทานข้าวกันอีกแล้วนะคะ
นี่อะไร ตอนนี้ไม่กินเลยนี่ นี่เพิ่ง
กับข้าวของเราวันนี้ค่ะ ทานข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาค่ะ
มันต้องมีอ่ะมังนั่นเนี่ย เออลองไหม มึงกินนะเขา
ซอกสีน้ำมือเอามือออกเก็บใส่ถุงอันนั้นกำลืม